เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการประชุมบอร์ด เอส เอ็ม อี นะครับนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมในฐานะประธานกรรมการบริหารหรือว่าบอร์ดสำนักงานคณะส่งคณะกรรมการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม และก็กระปุกออมสินอาชีพในดินอาชีพในฝันนะครับขออภัยจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับ ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยวและก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับโดยมีวงเงินสินเชื่อ ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสิน นำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยว และก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับในวงเงินสินเชื่อ ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานสองปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยว และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งมีวงเงินสินเชื่อ ห้าแสน บาทนำเสนอโดยธนาคารออมสินนั้นนะครับ คำถามคือปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในวงเงินสินเชื่อ ห้าแสน บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีระยะเวลาการชำระคืนนานเจ็ดปีนะครับปลอดชำระเงินต้นสูงสุดสองปีซึ่งผู้ที่สนใจสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและก็ลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าติดต่อโดยตรงที่ศูนย์สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธนาคารออมสินทั้ง แปดสิบสอง แห่งทั่วประเทศก็ได้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง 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 ห้า แล้วก็ที่ Facebook จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อบ้านเพื่อการไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือว่าการรีไฟแนนซ์นะครับโดยจะมีให้เลือก สองแบบด้วยกันนะครับแบบแรกเป็นแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนแล้วก็แบบที่สองเป็นแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนนะครับโดยลูกค้าที่ทำการรีไฟแนนซ์จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอีกห้าล้านบาทด้วยกัน นอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อบ้านเพื่อนำไปซื้อสร้างหรือว่าต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือที่อยู่อาศัย โดยจะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนเช่นกันนะครับซึ่งลูกค้า ที่จะได้รับสินเชื่อดังกล่าวนั้นจะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จะทำนิติกรรมสัญญากับทางธนาคารให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับยกเว้น เงินสินเชื่อปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนานเก้าเดือนนะครับ จะต้องได้รับการอนุมัติแล้วก็จะทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับท่านผู้ฟังที่สนใจก็สามารถติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรืออาจจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ จี เอส บี Society หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ กระทรวงคมนาคมได้จัดพิธีมอบเงินสมทบทุนในโครงการ Extra Charity ทุกการเดินทางเพื่อการแบ่งปันซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการสำหรับผู้ที่ใช้ทางพิเศษฉลองรัฐและทางพิเศษบุรพาวิถีระหว่างวันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยการเดินทางทุกครั้งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะสมทบทุนเพิ่มอีกมูลค่าสิบสตางค์ด้วยกันเพื่อนำไปมอบให้กับมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินำไปจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ฉุกเฉินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของการประชุม คณะกรรมการบริหาร เอส เอ็ม อี นะครับหรือเรียกกันว่าบอร์ด เอส เอ็ม อี ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเนี่ยนะครับ เป็นการประชุมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับมีคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยนะครับประเด็นสำคัญคือนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เร่งให้ความช่วยเหลือและก็ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ให้มีความเข้มแข็ง อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้รายการนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นจะพูดถึงเรื่องของสสวก็ขอพูดกับ ลูกค้าของธนาคารออมสินก่อน
ฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะเชิญฮะ
เพราะ ที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วก็ น้ำในพื้นที่ก็ยังไม่ได้ลดลงมากนะครับ
ครับ
ก็คงประสบปัญหาเรื่องการดำเนิน ธุรกิจประจำวันรวมจนถึงธุรกิจแล้วก็อาจจะก่อเกิดความเสียหายกับทรัพย์สินแล้วก็ธุรกิจของท่าน ก็เรียนว่าธนาคารออมสินเนี่ยก็เปิด ให้ท่านเนี่ยติดต่อขอเขาเรียกว่า แจ้งขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะว่าของดที่จะชำระทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยได้ ในช่วงสามเดือน
ครับ
ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ยังมีมาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินกู้ฉุกเฉินหรือเงินกู้เพื่อซ่อมแซมทรัพย์สินต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็เรียนว่าให้กำลังใจทุกท่านนะครับก็
ครับ
เห็นบอกว่าจะมีพายุลูกต่อไปมาก็ขอให้มีการเตรียมการแผนฉุกเฉินต่างๆอย่าประมาทนะครับก็ทุกคนต้อง
ฮะ
เอ่อตั้งสติให้ดีนะครับแล้วเราก็อยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็ต้องปรับตัวให้ได้เร็วแล้วก็ได้ไวนะครับแล้วก็ ผมผมทราบมาว่าผู้ประกอบการหลายแห่งเนี่ย ได้สติแล้วก็ตั้ง ขายของก็รู้สึกว่าขายได้ดีนะครับเพราะว่าหลังปกติแล้วน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีกำลังซื้ออยู่ส่วนหนึ่งที่อั้นมาก็ได้แต่สำหรับคนที่เสียหายต้องรีบด่วน
ครับ อืม
ในการต่อธนาคารเจ้าหนี้หรือเจ้าหนี้การค้าต่างๆเพื่อดำเนินการ เพื่อลดทอนความเสียหายหรือเยียวยาในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับครับ
ครับครับ ครับต่อเลยฮะ
ก็เมื่อวัน เมื่อวันที่หก ที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานประชุม คณะกรรมการส่งเสริมนะครับก็เลยเรียนว่า วันนั้นท่านนายกก็ได้รับรายงานทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องใหญ่ๆแล้วก็ คณะกรรมการส่งเสริมซึ่งประกอบด้วยภาคเอกชน สิบห้าคนนะครับแล้วก็ภาคราชการระดับรัฐมนตรีปลัด นะครับก็ตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงบประมาณ ต่างๆก็มาร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง
อืม
ก็สิ่งที่ได้มีการรับรายงานก็คือ เอ่อเรื่องที่สำคัญก็ขออนุญาตมากราบเรียน กับพี่น้องก็คือเรื่องของข้อมูลของ เอส เอ็ม อี
ครับ
ซึ่งอาจนำไปสู่เรื่องการที่จะส่งเสริม เอ่อให้เขาเรียกว่า พุ่งเป้าตรงจุดได้มากขึ้นนะครับ เรื่องที่สองก็จะทำเขาเรียกว่ากุญแจเดียวสามารถไขบริการได้ของหน่วยงานรัฐทุกบริการ ตามขอบเขตของที่เรียกว่าสังคม
อืม
ออนไลน์หรือดิจิทัลนะครับ เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องที่ได้รายงานผลที่รัฐบาลชุดนี้ถือว่าเป็นผู้ริเริ่ม ให้ เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย เข้าถึง ภาครัฐต่างๆก็รายงานผลซึ่งมีผลดีแล้วทะลุเกินเป้านะครับผมขออนุญาตรายงานเป็นลำดับอย่างนี้นะครับ
ครับเชิญเลยฮะ
ก็ขออนุญาตว่า เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เอ่อจะมีข้อมูลเฉพาะคนที่อยู่ในระบบเท่านั้น เนื่องจากพอมีนิยามใหม่เมื่อปีหกสามเอ่อหกสองนะครับต้นปี เอ่อก็จะมีการกำหนด เอส เอ็ม อี ที่อยู่นอกระบบไปด้วยก็คือ เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี
อืม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สสวจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เพื่อดึง กลุ่มคนเหล่านี้เข้าระบบ
ครับ
ก็เลยเรียนว่า เป็นเรื่องที่เรา ได้ทำข้อมูลเนี่ยเป็นสองด้านด้วยกันคือด้านหนึ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่เรา พยายามจะทำก็คือข้อมูลในเชิงโครงสร้างซึ่งก็เป็นตัวตน ซึ่งการแสดงตัวตนนั้นปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ไปแสดงตัวตนที่ภาษีหรือจดทะเบียนการค้าที่กระทรวงพาณิชย์ใดๆ
อืม
ก็เอาเป็นว่าถ้าสามารถ แสดงตนผ่านทางเรียกว่าระบบ ดิจิทัลต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรัฐบาลก็ช่วยเหลืออยู่เป็นลำดับอย่างเช่นสวัสดิการของรัฐ
ครับ
ออกคนละครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถดึงข้อมูลเข้ามาได้ อีกอีกส่วนด้านหนึ่งก็คือข้อมูล ซึ่งเราแยกส่วนระหว่างส่งเสริมขึ้นมาเพื่อ ไม่ให้ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายกังวลว่าพอเข้าระบบแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดเขาเรียกว่า ต้องไปเสียภาษีหรืออะไรเราก็เรียนว่าเราทำข้อมูลเชิงส่งเสริมซึ่งก็จะทำตัดความมีตัวตนออกแล้วเพื่อดูว่ากลุ่มไหนได้รับความผลกระทบยังไงแล้วกลุ่มไหนจะได้เยียวยาแค่ไหนอย่างไร ซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ปรากฏข้อมูลมารายงานท่านนายกกับที่ประชุมก็คือ ในปีหกสามที่มี หลุมดำใหญ่มากเลยที่รัฐบาล กังวลมากก็คือรายได้ประชาชาติเราลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณ สิบห้าล้านล้านเนี่ยก็ถือว่าเรื่องใหญ่ เราสามารถจำแนกได้ว่าเป็นกิจการของ เอส เอ็ม อี เนี่ยซึ่งมีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายเท่านั้นนะครับที่เป็นกลุ่มนี้แล้วก็
อืม
มีผลกระทบเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ากระทบน้อยกว่าทั้งประเทศ
ครับ
แล้วกลุ่มที่อยู่ที่ว่าแย่สุดคืออ่อนแอสุดตัวเล็กสุดก็คือ ไมโคร เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ย ซึ่งรวบรวมมาได้ประมาณสักสามล้านสองเนี่ย ปรากฏว่า ถูกหดตัวไปถึงประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็เลยเรียนว่ากลุ่มนี้ก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มที่เราจะต้องเขาเรียกว่าตัวเล็กขาดภูมิคุ้มกันขาดไม้ค้ำยัน เพราะฉะนั้นโอกาสและความเสมอภาคเนี่ยจึงไม่ ไม่สามารถจะ จัดการให้กับการให้บริการกับรายใหญ่หรือรายกลาง เท่ากับรายที่เราเรียกว่ารายรายเล็กนะครับก็เลยเรียนว่าเรื่องนี้เราก็ทำข้อมูลเชิงส่งเสริมได้ชัดเจนขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แยกเป็นที่เรียกว่า เป็นกลุ่มธุรกิจนะฮะส่วนใหญ่นั้น เอส เอ็ม อี เราเนี่ยจะมีธุรกิจที่เป็นก่อเกิด จี ดี พี ก็คือขายส่ง
ครับ
ก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าซื้อมาขายไปเพราะนั้น ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรต่างๆเพราะนั้นถ้าขายดีก็มีกำไรถ้าขายน้อยก็กระทบเหมือนกัน
ครับ
และกลุ่มที่ถัดมาจากขายส่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับร้านอาหารหรือผลิตภัณฑ์เกษตร หรือทำอาหารขายต่างๆเนี่ย นะรวมถึงเกี่ยวพันกับการท่องเที่ยวที่พักด้วย
อืม
ก็เลยเห็นได้ชัดว่า โควิดเราเนี่ยจะมีผลกระทบมากกว่า ประเทศอื่นๆในอาเซียนนะเพราะว่า เอส เอ็ม อี เราเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะครับก็เลยเป็นข้อมูลในเชิงที่ต่อไปจะสามารถเยียวยาได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็จะได้พิจารณาว่าอะไรที่รีบด่วนที่จะต้องผ่อนคลาย
ครับ อืม ฮะ
นะ ต่างๆนะครับ ส่วนถัดมาก็คือไอ้กุญแจเดียวที่ไขความ บริการหรือขอเข้าบริการของทุกทุกหน่วยนะก็ก็เรียนว่า ปกติเราเดินไปหาแบงก์ต่างๆของแบงก์รัฐแบงก์อะไรเนี่ยเจ็ดแปดแบงก์ ก็ต้องไปยื่นยื่นขอแต่ละรายทีนี้เราก็จะพยายามทำเขาเรียกว่าข้อมูลในเชิง เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า โอ เอส เอส ก็คือ One Stop Service
ครับ
แล้วสิ่งที่จะเชื่อมโยงต่อไปจากสถาบันการเงิน ก็คือเรื่อง อย.ซึ่งก็คือเป็นมาตรฐานซึ่งเราก็เห็นว่ากลุ่ม
อืม
เอส เอ็ม อี ที่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ก่อเกิดรายได้ประชาชาติและกลุ่มที่จะต้องเข้าเยียวยาช่วยเหลือเพื่อเพิ่มโอกาสก็คือกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะทำเรื่องนี้เป็นหลักสำคัญครับก็เลย เรียนนำเรียนท่านนายกกับท่านบรรดา กรรมการส่งเสริมคุณวุฒิทั้งหลายนะครับ
ครับ
พอถัดมาเนี่ยก็เลยเรียนว่า สิ่งที่รัฐบาลทำเมื่อตอนเดือน ธันวาวันที่ยี่สิบสองได้ออกกฎกระทรวงของกรมกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลาง เพื่อให้จัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอย่างน้อยร้อยละสามสิบเนี่ยให้ซื้อจาก เอส เอ็ม อี แล้วก็ได้มีจดหมายเวียนทำความเข้าใจ ที่เรียกว่าวอจดหมายเวียนแปดสิบเก้านะครับ
ครับ
เพื่อให้ เอส เอ็ม อี นั้นเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมากขึ้น
อืม
ก็เรียนว่าตอนเราตั้งเป้าหมายว่าสิ้นปีงบประมาณเนี่ยจะต้องได้หนึ่งแสนราย
ฮะ
นะครับแล้วก็อย่างน้อยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจัดซื้อจัดจ้างก็คือ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านก็คือประมาณ สี่แสนล้าน
ครับ
ก็รายงานผลกับท่านว่าวันปัจจุบันจำนวนรายก็ขาดหลักร้อยนะครับถึง หนึ่งแสน เอ่อแล้วก็มีรายการ เข้ามาสินค้าเข้ามาถึง หกแสนหกหมื่น รายการ
โอ้
ซึ่งถือว่าเป็นแคตตาล็อกดิจิทัลที่มากที่สุดในประเทศไทย
ครับครับ
นะครับ แม้กระทั่งมีอาวุธ ซ้อมยิงปืนของบรรดาทหารหรือคนที่
มีด้วยเหรอ
มีด้วยครับมีด้วย
อ๋อเหรอ
เข้าเข้าถึงได้หมดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เอ่อเลยก็เรียนเลยว่าเอ่อสามารถเข้าซื้อจัดจ้างในงบประมาณปีนี้ได้ถึง ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ครับ
นะครับแต่สูงกว่าเป้าหมายที่ได้กำหนด เอ่อก็เลยเรียนว่า แล้วเอ่อท่านนายกก็เลยสั่งการว่าปีถัดไปของงบประมาณเนี่ยให้ตั้งเป้าหมายให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเอส
อืม เอามากกว่าเดิมอีก <chuckles>
เอ็ม อี เรามีตั้ง แล้วก็ในจำนวน เอส เอ็ม อี หนึ่งแสนรายที่ ที่ที่เราจัดซื้อจัดจ้างโดยแยกเป็นมูลค่าเนี่ย ก็เป็นขนาดที่เรียกว่าเล็กขนาดย่อมเนี่ยนะครับคือ
ครับ
ขนาดย่อมเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็ขนาดเล็กขนาดเล็กจิ๋วไมโครเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะแล้วก็เป็นขนาดกลางเนี่ยนะอยู่ประมาณสี่สิบ เอ่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็มีวิสาหกิจชุมชนเข้าสามารถขายได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีอยู่จำนวนประมาณหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยนะที่ไม่เคยขายของให้กับรัฐมาก่อน แล้วก็สามารถขายในคราวนี้ได้
โอ้ เยี่ยมเลย
เอ่อก็เลยท่านนายกก็รับข้อสังเกตของภาคเอกชน เอ่อต่างๆว่า เอ่อให้เชื่อมโยงกับการจัดซื้อจัดจ้างที่เข้าทะเบียนคราวนี้ไปถึงภาคเอกชนรายใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วอาจจะใช้ประโยชน์ทางภาษีมาเชื่อมโยงซึ่ง ท่านปิติเคยเสนอในคราวประชุม สัมมนา จำได้ไหมครับว่าให้ใช้ทฤษฎีผีเสื้อกับดอกไม้
ฮะฮะ
ว่าเอกชนรายใหญ่ช่วยรายเล็กด้วยก็เหมือนกับประเทศเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
ซึ่งทำ supply chain ก็ จะช่วยทางด้านสิทธิภาษีด้วย
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งภาครัฐเนี่ย ซึ่งเข้าถึงอยู่แล้วเนี่ยขอให้ลดเรื่องหลักประกันสัญญาหรือหลักประกันในเรื่องประกันผลงานต่างๆให้มีแต้มต่อด้วยนะครับก็ก็เรียนว่า
ครับ ผมเปิดเต็มที่เลยนะฮะ
ทางท่านปีก็รับรับหลักการนะฮะและควรเข้าถึง เงินทุนในเรื่องของสินเชื่อ
ครับ
ผู้ค้ารัฐแล้วก็ e-factoring ซึ่งขณะนี้
อืม
แบงก์รัฐด้วยกันสามแบงก์นะฮะแล้วก็แบงก์เอกชนห้าแบงก์นะรวมแล้วแปดแบงก์ก็รับ เซ็น เอ็ม โอ ยู กับสสวในการที่จะทำเรื่องนี้ ให้ เป็นเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเสนอนวัตกรรมอื่นๆแต่ตามมาอย่างเช่นกำหนดโจทย์ผลิตล่วงหน้า
ครับ
ซึ่ง ซึ่งหน่วยงานรัฐเนี่ยหลายแห่ง สามารถที่จะบอกความต้องการ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องแพทย์นะฮะหรือการป้องกันสุขอนามัยเนี่ย สามารถที่บอกล่วงหน้าให้กับทางบรรดาเอกชน เอส เอ็ม อี ทั้งหลายทราบว่าที่จะจัดซื้อจัดจ้างในล่วงหน้าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
เพื่อให้ทาง เอส เอ็ม อี ทั้งหลายเนี่ยจะได้วางแผนกำลังผลิตหรือการเข้าถึงได้ดีมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกการหนึ่งเรื่องการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้าหรือส่งออก เพราะว่าเราต้องการ ให้มาตรฐานของ เอส เอ็ม อี นั้นดีขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนประสิทธิภาพเราก็จะใช้ระบบที่เรียกว่า เอ่อออกคนละครึ่งนะฮะมา
ครับ
จูงใจให้เอกชนทั้งหลายเนี่ยยกระดับผลิตภัณฑ์ของตัวเองเพื่อทดแทนการนำเข้าเพราะว่า
อืม
มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศมาแล้วก็เอามาขายนะครับก็ก็เรียนว่ามีตลาดอยู่แล้วก็สามารถที่จะนำโอกาสส่งออกประเทศเพื่อนบ้านต่างๆได้เพราะว่าปัจจุบันการส่งออกของประเทศเพื่อนบ้านนั้นเอ่อเจริญเติบโตเนี่ยก็ฟื้นตัวกลับมาได้รวดเร็วมากกว่าเรา
ครับ
ก็อาศัยตรงนี้นะครับที่จะทำให้ เอ่อเราดีขึ้นนะครับ
ครับ ได้ครับ
ท่านนายกก็บอกว่าอยากให้เอ่อ เอ่อสสวเนี่ยแยกกลุ่มลูกค้าเป็นสามกลุ่ม
อืม
นะกลุ่มไหนที่เรียกว่าต้องเยียวยาเพราะว่าขาดทุนจากโควิดเนี่ยมาแล้วก็รวมจนถึงก่อนหน้านี้ก็เริ่มขาดทุนจากเทคโนโลยีไม่พร้อมต้นทุนสูง
ครับ
ก็ไม่อยากจะทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็จะช่วยยังไงที่จะ ให้กลับมาริเริ่มกิจการใหม่
อ่าดีฮะ
นะฮะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ดำรงการจ้างงานให้มันต่อเนื่องไป
ครับครับ
กลุ่มที่สามจะทำยังไงให้เพิ่มนวัตกรรมหรือการวิจัยและก็พัฒนาเพื่อเพิ่มรายได้และกำไรแล้วก็สามารถที่จะส่งออกอย่างที่เรียน
ครับ ครับ
แล้วให้แยก จี ดี พี ของกลุ่มนี้ออกมาเป็นสามกลุ่มเพื่อจะได้กำหนด
อืม
เค พี ไอ และติดตามเชิงนโยบายและเชิงส่งเสริมได้ครับ
ได้ครับ ครับ อ่ะ เอาละครับ วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อน ขอบพระคุณมากนะครับ คุณมงคลครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
คุณมงคลลีลาธรรมนะครับ ประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับ เฉลยคำถามวันนี้ครับ คำถามนำเสนอธนาคารออมสินนะครับ นำเสนอสินเชื่อซอฟท์โลน สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับ วงเงิน ห้าแสน บาท ปลอดชำระเงินต้นกี่ปี คำตอบคือ สอง ปีครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้านะครับ กลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน วันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ